ยุคนี้ใครหลายคนก็ออกมาสร้างตัวตนกันนะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้เราสร้างตัวตน มีคนรู้จักได้เยอะๆ ก็คือแพลตฟอร์มของ TikTok นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือว่าการทำคลิปนะคะ แต่ก็ยังเชื่อว่าอีกหลายคนยังไม่กล้าที่จะออกมาทำคลิป ยังไม่กล้าออกมาไลฟ์สด สาเหตุหลักๆ ก็เพราะว่าเราไปเสพสื่อเยอะเกินไปว่า TikTok มีกฎกติกามารยาทเยอะแยะมากมาย เรากลัวว่าออกมาทำแล้วจะผิดกฎของ TikTok ใช่ไหมคะ เวลาที่เราโพสต์คลิปออกไปครูเกรซมีวิธีเช็คง่ายๆนะคะ ว่าคลิปที่เราโพสต์ออกไป ผิดนโยบายของ TikTok หรือเปล่า เราจะถูกดองหรือเปล่านะคะ เช็คได้ยังไง เดี๋ยวตามครูเกรซไปดูกันเลย เข้าไปที่ TikTok ไปที่โปรไฟล์ ไปดูคลิปของเรานะคะ แตะขึ้นมา1คลิป แตะไปที่3จุด ดูคำว่าโปรโมทนะคะ คำว่าโปรโมทถ้าขึ้นเป็นสีจางๆ ไม่สามารถแตะได้แสดงว่าคลิปนั้นมีความผิดหรือมีการละเมิดนโยบายต่างๆนะคะ ถ้าคำว่าโปรโมทขึ้นเป็นสีเหมือนฟังก์ชันอื่น แสดงว่าคลิปนั้นไม่มีความผิดหรือไม่มีการละเมิดนโยบายต่างๆนะคะ ทุกคนสามารถไปเช็คกับคลิปของเราได้แบบนี้ทุกคลิปนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีคลิปผิดหรือมีคลิปละเมิดในบัญชีของเรา เวลาที่เราโพสต์คลิปหรือเวลาที่เราไลฟ์สดจะได้มีการเข้าถึงมีการเปิดค่าการมองเห็นนั่นเองนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาที่ลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะคะ อยู่หน้าจอมือถือตลอดเวลาอย่าลืมดูแลดวงตาด้วยดีคอนแทคค่ะ